ในนามผู้เข้ารับการฝึกอบรม ขอขอบพระคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้ ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับจังหวัดจัดฝึกอบรมและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครเตือนภัย มิสเตอร์เตือนภัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้
พระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนี้ และขอกราบเรียนเชิญท่าน
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง ท่านอุตุนิยมวิทยาจังหวัด ท่านและผู้ที่เข้ารับการอบรมทุกท่าน วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเครือข่ายอาสาสมัครเตือนภัยที่จะแจ้งเตือนประชาชนให้อพยพออกจากพื้นที่ และไปอยู่ในที่ปลอดภัยได้ ทำให้เรารักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จากเหตุการณ์ข้างต้น ก็แสดง
นะเจอสภาพอย่างนี้ นะฮะ วิทยุสื่อสารมีโทรศัพท์อันนี้คือเครื่องมือแบบธรรมดา เนี่ย เมื่อมีเตือนภัยแล้วข่าวสารต่างๆตอนนิ่งมิสเตอร์เตือนภัยนิ่งเลยนะครับมา อบรมไปเสียเปล่านะครับเพราะนั้นแล้ว ต้องรู้ในหลักการและนะอยากให้มีเกิดขึ้นเมื่อถามหาจะมีจะมีคณะกรรมการหมู่บ้านและแจ้งของเราสวัสดีครับ
<laughs>
ทางสำนักงานป้องกันภัยจังหวัดลำปาง ทำการอบรม มิสเตอร์เตือนภัย ซึ่งขณะนี้จังหวัดของเราก็มีการอบรมไปแล้ว และมีมิสเตอร์เตือนภัย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ คน แล้วก็ครั้งนี้เราก็อบรมเพิ่มเติมอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จากทุกอำเภอจากทุกหมู่บ้านนะครับ ในพื้นที่เสี่ยงของเรานี้ก็จะมีพื้นที่เสี่ยงอยู่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ หมู่บ้าน มีทั้งระดับที่เป็นหมู่บ้านรุนแรงและก็จับระดับปานกลาง ขณะนี้ทางจังหวัดโดยทางสำนักงานปภ.ก็ได้ดำเนินการติดตั้งไซเรนมุมหมุนนะฮะไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเครื่อง นะครับ แล้วก็มี การสัญญาณเตือนภัยนะฮะก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง จุดนะครับ ซึ่งเราก็มีความพร้อม แล้วก็ได้มีการที่ซักซ้อมแนวทางและก็สั่งการ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นช่วงต้นฤดูฝน ซึ่งทางจังหวัดก็ได้มีการซักซ้อมและก็เน้นย้ำในการประชุมประจำเดือนของส่วนราชการทุกส่วน และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังท่านนายอำเภอ เพื่อให้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเฝ้าระวัง การเตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ และการเฝ้าติดตามสถานการณ์การพยากรณ์อากาศจากทางอุตุนิยมวิทยา คาดว่าถ้าหากมีสาธารณภัยอุทกภัยดินโคลนถล่มหรือน้ำท่วม ทางเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและก็อพยพราษฎรได้ทันท่วงทีเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของชาวประชาชนชาวจังหวัดลำปาง